นั้นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเวลามาชิคโอเคนะอาแล้วเดี๋ยวเรื่องปานเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีนึงนะอันนี้เดี๋ยวตอนที้ผมผมว่าให้ให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ใช้ในกิจกรรมนี้นะครับมันจะเป็นแอลกอฮอล์อ่าโอเคนะครับของรับได้ใช้ได้ใช้ประชุมเดี๋ยวขอได้ลองลองเปก่อนแล้วมั้งอาการู้ใหญ่ไม่เป็นไร

จิตจิพอดีตายตายจะได้กำไรแล้วมาเป็นกำลังใจให้นะเป็นตอนนอนที่ว่าแล้วก็ทีมงานเป็นผู้แทนงท่านนายกอ่ะนะค่ะก็รับจากบบนั้นก็จีนก็ไปขอให้เขาไหมใส่แก้บ้านของไปขอให้แย่เป็นที่ดินของไทย น้องสาวพอได้ใส่อยู่พอน้องสาวแล้วคราวนี้พอเราจะสร้างบ้านรุ่นครัอะไราให้สหอ๋อตรงไหนนะงหลังที่จะปลูกอ๋อไปสางนดีไปดูก่อนใช่ใชแฟนานแกแกก็จะเไปตั้งยี่รกแนก็จะได้ไปไหนผมมาช่วยต่อเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็บูรณาการร่วมกันนะครับตอนนั้นไปคราวนี้ว่า ถ้ามันไม่มีจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวทางท่านก็ดาทหารมาทหารมาช่วยแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเราจ้าโอเคได้เยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ้างส้วมไม่ต้องทหารไม่ต้องหรือถึงมีคนช่วยเยี่ยมอย่างเงี้ยไวเสร็จมาทำไงแล้วหมู่บ้านหนูช่วยหลายหลังกันแล้วไงดีมากเลยครับอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆแต่สนช่วยแปลว่าจะไปทำอะไรที่นอกนี่ก็เราไปเขาอ่ะอันนี้ได้จับไปได้อ่ะวางท่านเป็นรอง เะรียบอกว่าเป็นรองชอบว่าราชการจังหวัดฝ่ายความมั่นคงนะครับฝ่ายทหารนะครับที่มีหน oh, right. ้าที่คอยช่วยดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนอยู่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นของเคลื่อนท่านของมูนิชิอ่าลาหูเนี่ยนะที่ท่านไปประสานมาในการเ่วยเหลือที่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการรบเดหนาท่านนะครับท่านประหลัดแนะนำมาท่านมาแนนาอะไร ส่วนพวกผมก็ในน้ำของอบตเอาน้อยเนาะเอามากันแค่ขนาดยกมหม้อมาแล้วในตลาดโอเคข้าสมาชิกเราก็เป็นผู้ประสานมากันอะไรเงี้ยนะอันน้ไปอันดับแรกแกะขนมดูก่อนลูกมาทําไมต้องคุ้มน้องอยู่ตลอดไม่เกิดอ๋อน้องกลัวน้องไม่ชอบคนเยอะๆจริงเหรอไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิ กน่อครบนี้เยอะถึอเนดแล้วปกแล้วจะไปไหนครับกเมื่อกี้ใครบอกขนมก่อนเลยเดี๋ยวภาานี่ราะเนี่ยช่วยขอาบอาบับครครมาเดี๋ยวดี๋ยวสายางไรนี่นี่บ không không ngắt quá vậy hết hết rồi đen nước 啊！啊、嗯！啊！啊！啊！ ข้างนจะมีจะมีแมสจะมีแมสอยู่ด้วยท่าในถ่ยก็มีมีมีแมสจงดีมีหกเ่าได้ใช้นะครับนี่อะไรแมสแมสข้างในครับ